สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแอปดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือเป็นแอปเคมีที่เด็กสายวิทย์เนี่ยควรมีติดเครื่องไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแอปเคมีเนี่ยเหมาะกับพี่ๆสายวิทย์คณิตยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งแอปเคมีนะคะจะสามารถบอกได้ค่ะว่าสารที่ทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยมันเป็นสารชนิดไหน สามารถดุลสมการให้เราได้ และก็ยังสามารถบอกค่า E0 เซลล์ในไฟฟ้าเคมีตอนที่เราเรียนตอนม.5 ได้นะคะ อีกทั้งนะคะยังสามารถดูความแรงของกรดเบสได้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในแอปกันนะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนดาวน์โหลดแอปเคมีก่อนได้เลยค่ะ ซึ่งตัวแอปเคมีตัวนี้นะคะ จะมีรองรับแค่ iOS นะคะ ส่วน Android จะยังไม่มีตัวแอปเคมีตัวนี้ค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะคะ เราก็กดเปิดไปที่แอปได้เลยค่ะ นี่เมื่อเราเปิดมานะคะ หน้าแอปก็จะเป็นหน้าตารางธาตุก่อนเลยค่ะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะบ่งบอกนะคะว่าเป็นโลหะหรือว่าเป็นอโลหะนะคะ ซึ่งตัวตารางธาตุนะคะก็จะมีบอกชื่อแล้วก็บอกมวลของอะตอมนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถกดแล้วก็ดูได้เลยว่ามีเลขมวลเท่าไหร่อยู่หมู่ไหนอยู่คาบอะไร แล้วก็จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนให้ดูนะคะ แล้วก็จะบอกหมดเลยว่ามีเวเลนซ์อะไรบ้าง สถานะออกซิเดชัน จุดหลอมเหลว จุดเดือด รัศมีโควาเลนต์ก็มีบอกนะคะ ซึ่งจะบอกละเอียดมากๆเลยในตรงนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นปฏิกิริยาเคมี สมมติว่าเรากดดูตัวนี้จะเป็นตัวโซดาไฟนะคะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาเคมี ต่อไปจะเป็นตารางความสามารถในการละลายนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายตัวเลยค่ะ จะเป็นพวกไฮดรอกไซด์ ฟลูออไรด์ คลอไรด์ต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะบอกว่ามันละลายน้ำได้เท่าไหร่นะคะ เหมือนตัวสีฟ้าเนี่ยจะบอกว่าละลายน้ำได้ ถ้าเป็นตัวสีแดงจะไม่สามารถละลายน้ำได้ ถ้าเป็นตัวสีม่วงก็จะบอกว่าสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำหรือว่าทำปฏิกิริยาในน้ำได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องคิดเลขมวลกรัมค่ะ ตัวอย่างเช่นนี่เห็นไหม มันก็จะวิเคราะห์มาให้เลยว่าแคลเซียมเท่าไหร่ คาร์บอนเท่าไหร่ ออกซิเจนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัวแบบแผนจะเป็นตัวนี่ตารางที่ย่ออยู่ด้านล่างจะเป็นพวกอิเล็กโทรเนกาติฟเพื่อองค์ประกอบนะคะ ก็จะมีบอกนี่ความสัมพันธ์ของอิเล็กตรอนต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำหนักของมวลโมเลกุลของสารอินทรีย์ค่ะ ก็จะเป็นพวกเมทิล เอทิล ต่อไปจะเป็นชุดการเกิดปฏิกิริยาค่ะ นี่ ต่อไปจะเป็นแผนภูมิความแข็งแรงของกรดนะคะ จะมีพวกแข็งแรงมาก แข็งแกร่งปานกลางอ่อนแอหรือว่าอ่อนแอมากค่ะ ต่อไปจะเป็นศักยภาพอิเล็กโทรมาตรฐานนะคะ ซึ่งจะเป็นพวกสารออกซิแดนต์นะคะ ก็จะมีพวกสารออกซิไดเซอร์ที่มันอ่อนแอหรือว่ามันแข็งแกร่ง ตัวที่ลดความอ่อนแอนะคะ จะสามารถดูได้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นโอดแอนไอออนเกลือนะคะ ก็จะเป็นพวกกรดไฮโดรฟลูออริกต่างๆนะคะ ก็จะมีสูตรของกรด สูตรแอนไอออน หรือว่าจะเป็นชื่อเกลือนะคะ ก็สามารถดูได้เลย มีหลายตัวมากๆ นักเรียนอย่าลืมไปทดลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเคมีมาลองใช้กันดูนะคะ ครูเชื่ออย่างยิ่งเลยค่ะว่ามันจะมีประโยชน์มากๆสำหรับพี่ๆที่เรียนสายวิทย์คณิตนะคะ บ๊ายบายค่ะ